คราวที่แล้วพี่กับน้องนั่งปรึกษากันนะครับ ว่าใครจะเป็นคนบวช ซึ่งมันจะต้องบวชหนึ่งคนใน วงสากยะหรือว่าในวงอนิโกสิยะนะครับซึ่ง เป็นวงในฝ่ายมารดาของพระพุทธเจ้านะครับ ก็มีพี่น้องมหานามะ แล้วก็ อนุรุทธะปรึกษากันแต่ปรากฏว่า จริงๆแล้วทั้งสองเจ้าชายนี้มหานามะเนี่ย จะเป็นผู้ที่ ถูกเลี้ยงดูเพื่อที่จะให้เป็นผู้ปกครองนครนะครับจึงรู้เรื่องของการงานทุกอย่างแต่ว่าอนุรุทธะเนี่ย เป็นผู้ที่ถูกเลี้ยงดูให้เป็นผู้ที่มีความ นุ่มนวลอ่อนน้อมถ่อมตนเรียกว่าสบายมากๆอยากได้อะไรก็ตามใจนะครับ จนกระทั่ง ไม่รู้จักคำว่าไม่มี แล้วก็โดยบุญเก่าที่ได้ทำมาด้วย จึงทำให้ไม่รู้จักคำว่าไม่มีนะครับแม้ขนาดขนม ที่ พระราชมารดาล้างถาดเฉยๆเอาไปให้เนี่ย เทพพยดาทั้งหลายก็ยังต้องมาเนรมิตขนมทิพย์ให้เพื่อที่จะ ให้เป็นขนมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าชายอนุรุทธะเนี่ยก็จะไม่รู้ครับว่าขนมไม่มีเนี่ยคืออะไรก็เข้าใจว่าขนมทิพย์นั่นแหละคือขนมไม่มีแต่พอ ผู้พี่นะครับเจ้าชายผู้พี่คือมหานามะเนี่ยอธิบายเรื่องการงานให้ทำ โดยยกตัวอย่างเรื่องการทำนา แล้วก็รู้ว่าโอ้มันทำยาก แล้วก็มันไม่มีที่จะสิ้นสุดเลยเพราะว่าถึงฤดูฝนก็ต้องทำถึงฤดู เก็บเกี่ยวก็ต้องเก็บเกี่ยวเกี่ยวฝนตกก็ต้องมาทำวนไปวนมานะครับ เจ้าชายอนุรุทธะซึ่งเป็นผู้ที่มีปัญญาอยู่แล้วถึงแม้จะเป็นผู้ที่ เป็นสุขุมารชาติก็ตามนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นตนเองบวชดีกว่า เพราะว่า อย่างน้อยบวช ก็ไม่งานหนักเหมือนกับ การทำนา แล้วก็มีอันสิ้นสุดด้วยมีวันสิ้นสุดด้วยถ้าหากว่าทำเสร็จนะฮะก็รู้เรื่องบวชมาในระดับหนึ่งเหมือนกัน เมื่อทั้งสองเจ้าชายตกลงกันดังนั้นแล้วเนี่ย เมื่ออนุรุทธะตัดสินใจที่จะบวชเนี่ยนะครับ ยังจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรหรือไม่มหานามะนั้นก็สุดแล้วแต่น้องชายเพราะว่าให้น้องชายเป็นคนเลือก เมื่ออนุรุทธะเลือกที่จะบวช คราวนี้แหละครับ เราก็ต้องไปดูว่าทาง ผู้ที่เลี้ยงดูมาอย่างพระราชบิดามารดาซึ่งเลี้ยงดูมาอย่างดีเนี่ยจะ ว่าอย่างไร เมื่อสองพี่น้องได้ตกลงกันแล้วนะครับ เจ้าชายอนุรุทธะก็เข้าไปเฝ้าพระราชมารดา กราบทูลให้ทรงทราบ เรื่องที่ตกลงกับพี่ชาย ว่าจะบวชพอกราบทูลก็เพื่อที่จะลาบวช ตามเสด็จพระบรมศาสดาพระมารดาได้ฟังก็ตกพระทัยเป็นอย่างมากตรัสห้ามไว้ถึงสามครั้งแต่อนุรุทธะก็ยืนยันจะบวชให้ได้ ถ้าไม่ทรงอนุญาตจะขออดอาหารจนตาย และก็เริ่มที่จะไม่เสวยอาหารตั้งแต่บัดนั้นเลย ในที่สุดผู้ที่เป็นมารดาก็เห็นว่าการบวชเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสได้เห็นโอรสดีกว่าปล่อยให้ตาย อันหนึ่งอนุรุทธะนั้นเนี่ยเมื่อบวชแล้วได้รับความลำบากก็คงอยู่ได้ไม่นานก็อาจจะต้องสึกมาเอง เมื่อคิดได้ดังนี้ก็จึงตกลงอนุญาตให้บวชแต่มีข้อแม้ว่า ถ้าเจ้าชายภัททิยะ พระสหายออกบวชด้วยจึงจะให้บวชมีข้อแม้มีข้อแม้นะครับเจ้าชายอนุรุทธะก็ดีใจรีบไปชวนเจ้าชายภัททิยะให้บวชด้วยกันโดยกล่าวว่าการบวชของเราเนื่องด้วยท่านถ้าท่านบวชเราจึงจะได้บวชอ้อนวอนอยู่ถึงเจ็ดวันเจ้าชายภัททิยะก็เลยตกลงออกบวชไปพร้อมกัน สรุปว่าในครั้งนั้นเจ้าชายสากยะห้าพระองค์ ก็คือเจ้าชายภัททิยะ เจ้าชายอนุรุทธะ เจ้าชายอานนท์ และก็เจ้าชายภัคคุ รวมทั้งเจ้าชายกิมพิละ และเจ้าชายฝ่ายโกริยะ หนึ่งพระองค์ก็คือเจ้าชายเทวทัต พร้อมด้วยอมาตย์ช่างกัลบกอีกหนึ่งคนก็คืออุบาลี รวมเป็นเจ็ด เสด็จออกเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่อนุปิยอัมพวัน เมืองพาราณสี ในระหว่างทางเจ้าชายทั้งหกได้ถอดเครื่องประดับอันมีค่ามอบให้อุบาลีช่างกัลบกที่ติดตามไปด้วย พร้อมกับ บอกว่า ท่านจงนำเครื่องประดับเหล่านี้ไปจำหน่ายขายเลี้ยงชีพเถิด อุบาลีรับเครื่องประดับเหล่านั้นแล้วแยกทางกลับสู่พระนครกบิลพัสพลางคิดขึ้นมาว่า
ธรรมดา เจ้าสักยะทั้งหลายนี้ดุร้ายนัก ถ้าเห็นเรานำเครื่องประดับ กลับไปก็จะพากันเข้าใจว่าเราทำอันตรายพระราชกุมารแล้วนำเครื่องประดับมา ก็จะลงอาญาเราจนถึงชีวิตอันหนึ่งเล่า เจ้าชายสักยะกุมารเหล่านี้ ยังละเสียซึ่งสมบัติอันมีค่าออกบวชโดยไม่มีเยื่อใยตัวเราเองเนี่ยมันมีอะไรนักหนาจึงจะมารับเอาสิ่งของที่เขาทิ้ง ดุจก้อนเขละนำไปดำรงชีพได้
เมื่อคิดได้ดังนี้แล้วก็จึงแก้ห่อ เครื่องประดับทั้งหลายเหล่านั้นแขวนไว้ตามต้นไม้แล้วกล่าวว่า
ผู้ใดปรารถนาก็จงถือเอาตามความประสงค์เถิด เราอนุญาตให้แล้ว
จากนั้นก็ออกเดินทางติดตามเจ้าชายทั้งหกพระองค์ ไปทันที่อนุปิยอัมพวัน กราบทูลแจ้งความประสงค์แล้วก็ขอบวชด้วยอีกคน เมื่อพระราชกุมารทั้งหกนะครับ รวมกับช่างกัลบกอีกคนหนึ่งก็เป็นเจ็ดเข้ามาถึงที่ประทับของพระพุทธเจ้าแล้วอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยก็จึงได้กราบทูลโดยเจ้าชายอนุรุทธะเป็นผู้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์เป็นกษัตริย์มีขัตติยมานะแรงกล้าขอพระองค์ทรงประทานการบรรพชาแก่อุบาลีผู้เป็นอมาตย์รับใช้ปวงข้าพระองค์ก่อนเถิดเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายได้บวชไปพร้อมกันแล้วจะได้แสดงความเคารพกราบไหว้อุบาลีผู้ซึ่งบวชก่อนอันเป็นประเพณีนิยมของพุทธสาวกเพื่อเป็นการปลดเปลื้องขัตติยมานะให้ปลดไป จากสันดานด้วยพระพุทธเจ้าเมื่อได้ทราบความประสงค์ดังนั้น ก็อนุโมทนา แล้วก็ประทานบรรพชาอุปสมบทให้แก่อุบาลีก่อน ส่วนราชกุมารทั้งหกนั้นก็ได้บวชในภายหลัง เมื่อราชกุมารทั้งหมดรวมทั้งช่างกัลบกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดเนี่ย ได้บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้วพระภัททิยะก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมทั้งไตรวิชาภายในพรรษานั้นพระอนุรุทธะได้สำเร็จทิพจักษุญาณก่อนแล้วภายหลังได้ฟังพระธรรมเทศนามหาปุริสวิตกสูตรก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เช่นเดียวกันพระอานนท์ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบันส่วนพระภัคคุได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานพร้อมกับพระกิมพิละ ก็ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็ได้บรรลุ เป็นพระอรหันต์ในพรรษานั้นเช่นเดียวกัน พระอุบาลีได้ศึกษาพุทธพจน์แล้วเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ภายในพรรษานั้นส่วนพระเทวทัตได้บรรลุธรรมชั้นฤทธิปุถุชน อันเป็นโลกิยะเมื่อเจ้าชายทั้งหมดเนี่ยได้บวชนะครับแล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุธรรมขั้นต่างๆตามที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับฝนก็ตกหาใหญ่เลยนะครับแต่ว่าไม่ได้ตกในครั้งพุทธกาลแล้วครับ ตกในช่วงที่ผมกำลังบันทึกเสียงอยู่นี่แหละนะครับก็ถือว่าเป็นการแสดงความยินดีอนุโมทนาจากเทวดาในยุคปัจจุบันเพราะฉะนั้น เดี๋ยวคงต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าพระอนุรุทธะเนี่ยที่ว่าได้รับการยกย่องว่ามีตาทิพย์เนี่ยได้รับการยกย่องอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป